สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง superxview คลิปนี้เนี่ยผมจะมาติดตั้งอุปกรณ์ในห้องน้ำอุปกรณ์ที่จะติดตั้งในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Rain Shower นะครับผมเป็น Rain Shower ของแบรนด์ VRH นะฮะ VRH เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์ของคนไทยที่เรารู้จักกันนะครับผมหรือว่าผมเนี่ยรู้จักก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ภายในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าฝักบัว หรือว่าสายชำระก็จะเป็นวัสดุเกี่ยวกับพวกสแตนเลสนะครับผมซึ่ง VRH เนี่ยเขาก็จะใช้สแตนเลสเป็นแบบ สามศูนย์สี่ นะครับผมก็จะใช้กันพวกอุตสาหกรรมพวกครัวเรือนอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็อีกเกรดเป็น สามหนึ่งหก นะตัวนั้นก็จะราคาสูงกว่าประมาณ สาม เท่าเลย ก็จะเป็นเกรดพวกอุตสาหกรรมเคมีนะครับผมที่ทนการกัดกร่อนได้สูงนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาติดตั้งเจ้าตัว Rain Shower กันเผื่อใครสนใจเจ้าตัวนี้ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ติดตั้งกันนะครับผมไปครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องของเขานะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะ ดูนะว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย น้ำหนักกล่องไม่ค่อยหนักมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวคู่มืออันนี้ก็จะเป็นสาย นะฮะ อันนี้ก็เป็นซองนะ เอาไว้ส่งประกันนะครับผมอันนี้รับประกัน ห้า ปีแล้วก็ สิบสอง ปี ห้า ปีเนี่ยก็จะรับประกันเกี่ยวกับพวกพลาสติกยางกันซึมเม็ดยางอะไรพวกนี้นะครับผมอุปกรณ์ที่มันเสื่อมสภาพอะครับผมง่ายๆหน่อยพวกยางพวกนี้เขาก็จะรับประกันให้ ห้า ปีนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกวัสดุการรั่วซึมหรือว่าสายฝักบัวก็จะรับประกัน สิบสอง ปีนะฮะพวกสายสายสแตนเลสสายอ่อนพวกนี้ครับผมเนี่ยแล้วก็ตัวสแตนเลสด้วยนะ ถ้ามีปัญหานะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว rain นะครับนี่นะครับผมพอแกะมาปุ๊บมีเท่านี้เลยนะก็หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เป็นแท่งสแตนเลส อย่างนี้เลย แล้วก็ ตัวฝักบัวนะครับเขาก็จะใช้เป็นน็อตห้าเหลี่ยมยึดตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ พับยืดออกมาได้นะฮะ โหตรงนี้ค่อนข้างแข็งเลยครับแต่ปรับซ้ายขวาไม่ได้นะฮะตัวนี้จะเป็นแบบฟิตมาเลยตัวนี้จะใช้เป็นประแจหกเหลี่ยมตัวยึดเขาก็จะมีสองอันนะบนล่างนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นเกลียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้หมุนปรับวาล์ว ตัวนี้จะเป็นท่อฝักบัวนะครับคือเราเอาสายฝักบัวเนี่ยมาใส่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวที่ให้มานะฮะก็งานดีครับแล้วก็สแตนเลสค่อนข้างหนาอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ภายในนะครับที่ให้มาเพิ่มมีปุ๊กมาตรฐานไทยเลยนะมีแหวนด้วย แล้วก็มียางมาให้สามอันนะครับแล้วก็มีพวกตัวไขควงห้าเหลี่ยมอะไรพวกนี้นะมาให้ไขแล้วก็มีน็อตอันนี้ก็เป็นตัวเกลียวไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับมีให้เลย
อันนี้ก็จะเป็นสองตัวนะฮะที่ผมซื้อมาเพิ่มนะครับก็จะเป็นตัวสายชำระนะครับแล้วก็เจ้าตัว shower นะครับผมฝักบัวแล้วตัวนี้เขามีตัวบิดเปิดหัว สายชำระด้วยเนี่ยนะครับดีมากเลยแล้วก็วัสดุ นะครับ VRH มันสามารถเปิดค้างได้เนี่ยนะฮะ ก็งานดีครับผมตัวนี้ เนี่ยนะ คือสามารถหมุนเปิด ทำความสะอาดได้เลย มีภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวฝักบัวกันต่อให้เจ้าตัวนี้มาด้วย อันนี้คือตัวที่ผมก็ชอบเลยนะ ให้มาเป็นสแตนเลสเลยนะครับ ข้างในก็สามารถปรับความหน่วงหนืดได้ตัวฝักบัวนี่หนักมากๆครับผมวัสดุเหมือนกันนะครับผมเหมือนตัวตัว rain shower ที่ผมให้ดูไปเนาะ ความหนาสแตนเลสเท่ากันนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะจานใหญ่กว่านะครับก็หน้ากว้างเขาน่าจะประมาณเกือบสิบเซนนะฮะก็จะให้น้ำที่มันกว้างกว่านะครับมันก็อาบสบายกว่าฝักบัวตัวนี้มันไม่สามารถปรับโหมดอะไรได้นะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือสามารถใช้ไขควงสี่แฉกเนี่ยขันทำความสะอาดได้นะผมก็คือขันปุ๊บแล้วก็สามารถถอดแล้วก็ล้างยางได้ครับผม
สำหรับแบรนด์ VRH เองเนี่ยก็เป็นแบรนด์คนไทยเนาะก็เป็นแบรนด์ที่ผมว่ามันก็โอเคครับผมคือเป็นแบรนด์ที่วัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นสแตนเลสแท้สามศูนย์สี่หมดนะครับแล้วก็ตัวชิ้นส่วนของสแตนเลสเนี่ยเขาค่อนข้างหนาอย่างอันเนี้ยนะครับเนี่ย ที่สำคัญเลยนะครับเขาให้น็อตที่เป็นน็อตสแตนเลสเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นแบรนด์ดังๆอ่ะราคาก็อาจจะสูงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์จีนเนี่ยที่ผมเคยซื้อมาเนี่ยพวกฝักบัวอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะให้สแตนเลสมาค่อนข้างเนื้อบางแล้วก็เวลาน็อตสกรูที่แถมมาเนี่ยก็จะเป็นสกรูน็อตธรรมดาเหล็กนะฮะแต่ว่าของ VRH เนี่ยเขาจะแถมเป็นน็อตสแตนเลสมาให้เลยแล้วก็ตัวหนอนนะยึดเป็นน็อตตัวหนอนแบบมาตรฐานไทยสายเขาค่อนข้างจะแบบสวยเลยนะครับชิ้นงานและวัสดุข้างในเนี่ยทำมาค่อนข้างดีอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย ยางเขาเห็นไหม คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเราต้องการอุปกรณ์ภายในห้องน้ำที่มันดูดีดูสวยดูแพงอะจริงๆแล้วเราก็อาจจะต้องซื้อเป็นพวกทองเหลืองชุบโครเมียมนะครับผมซึ่งผมเนี่ยใช้มาหลายแบรนด์ละอย่างของมอร์แกนเนี่ยใช้ที่คอนโดกับที่บ้านชั้นล่างเนี้ยคือตัวฝักบัวที่มันเป็นทองเหลืองชุบโครเมียมพอสักพักหนึ่งใช้ไปอะครับผมตัวผิวอะฮะมันออกมาเป็นเกล็ดเลยโครเมียมมันร่อน
ครับนี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับที่บ้านก็จะใช้ของ Morgan ซื้อจาก Global House นะครับเพราะว่าอ่างเนี่ยผมก็ใช้ของ Morgan เป็นก๊อกน้ำทรงสูงเนาะชุบโครเมียมนะครับก็ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวเนื้อโครเมียมเนี่ยเวลาโดนพวกน้ำยาอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะเริ่มแบบกร่อนเนาะแล้วก็มีแบบปูดๆด้วยเนี่ยผมจับมันก็จะเป็นผิวแบบ หยาบๆขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นคราบดำๆเนาะ ก็อาจจะเกิดจากน้ำยา มันก็เลยทำให้ก๊อกตัวนี้มันกร่อนนะครับซึ่งถ้าเราเอาสกอตไบรท์อะไรขัดอ่ะมันก็จะหลุดลอกได้แล้วก็เป็นรอยขนแมวนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นก๊อกไอ้นี่นะติดผนังนี่ผมใช้ของเมกันนะครับอันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู อีกแบรนด์หนึ่งเนาะ นี่นะครับ ห้องนี้จะใช้เป็นของโกเฮ่มันก็จะเป็นคราบๆครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นก๊อกทรงสั้นนะครับ แล้วก็ต่อสูงขึ้นมา เพราะว่าถ้าเป็นของโกเฮ่แบบนำเข้าเลยราคาเขาจะหลายหมื่นเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบผลิตในไทยครับ แล้วก็ต่อให้มันสูงเอา ก็ราคาก็จะหลักเกือบหมื่นแทน ตัวนี้จากที่ดูยังไม่ลอกล่อน ตัวคุณภาพโครเมียมอะไรยังโอเคอยู่ แล้วก็ตัว rain shower นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นของ โกเฮ่นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับน้ำร้อนน้ำอุ่น มันจะอยู่ตรงกลาง จากที่ดูเนี่ยเราจะเห็นเลยใช่ไหมว่ามันจะเป็นคราบแบบ เปื้อนที่ตัวตัวก๊อกฝักบัวนะครับ มันก็จะแบบเป็นคราบอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งทำความสะอาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะฮะถ้าแบบทำความสะอาดแบบไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรอยง่าย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโกเฮ่เหมือนกัน มันก็จะเป็นดำๆขึ้นมา ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานโครเมียมมันก็จะมีโอกาสแบบเป็นจุดเนาะ ห้องนี้จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใช้น้อย ยี่ห้อที่ใช้ก็จะเป็นของ ก๊อกตัวนี้เป็นของโกเฮ่ ตัวนี้เนี่ยคือพอใช้งานไปอะฮะ ก็มันจะมีคราบดำๆเนาะ คือถึงเราใช้ไม่ใช้เนี่ยมันก็จะเป็นคราบดำๆเนี่ยฮะเป็นจุดดำๆเลย เหมือนแบบมันเริ่มละ นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ พอเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรกับมันมากเนี่ย มันจะเกิดเหมือนคล้ายๆของมอร์แกนเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นจุดดำๆ ด้านข้างนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมฮะจะเป็นลายเป็นคราบพวกคราบอ่าคลอรีนด้วยอะไรด้วยนะครับ ที่มันก็จะมี มันก็เลยเป็นข้อเสียนะที่ผมแบบอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชอบโครเมียมเท่าไหร่ คือมันสวยฮะแรกๆใหม่ๆสวยมากนะครับ แต่พอนานๆไปมันก็จะเก่า ตัวนี้จะเป็น rain shower ที่ฝังออกมาจากผนังเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี้เป็นท่อ พี พี อาร์ เป็นท่อเขียว ทนน้ำร้อนเนาะ ก็จะเดินอยู่ข้างในเลยนะครับ แล้วก็มีการทำ water hammer ด้วยนะครับ ถ้าใครเป็นช่างเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่า water hammer คืออะไรเนาะ อ่า นี่นะครับ ดึงออกมาปุ๊บ ก็จะมีน้ำออกมา น้ำก็ค่อนข้างแรงนะฮะ นะครับ ก็ใช้ได้ฮะ อันนี้ก็เป็นโครเมียมเนาะ ไม่เคยได้ใช้นะครับ ก็ยังใหม่อยู่นะครับ อันนี้นะฮะ ก็มีโดนน้ำบ้าง ก็อาจจะมีคราบขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ตรงนั้นก็นิดนึง แต่พอเริ่มใช้มันก็จะเป็นดวงละ นานๆไปไม่ใช้โครเมียมมันก็จะเริ่มปูด แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อสแตนเลสแบบนี้มันก็จะทนครับ ถามว่ามันทนแบบไหน มันไม่ได้ทนอะไรขนาดนั้นหรอก ถามว่ามันเป็นสนิมได้ไหม มันก็เป็นสนิมได้นะ เพราะว่าสแตนเลสเองเนี่ยมันก็จะมีในส่วนผสมของเหล็กแล้วก็นิกเกิลเนาะ มันก็จะมีส่วนผสมของเหล็กเนี่ยน้อยนะครับ ผมทำให้แบบเวลามันมีน้ำเกาะขังนานๆมันอาจจะเกิดสนิมได้ แต่ว่าข้อดีของมันคืออะไรฮะ สามารถขัดทำความสะอาดได้ไงฮะ สามารถเอาสกอตไบรท์ขัดได้ ขัดเบาๆเนี่ยมันก็ออก แต่ถ้าเป็นพวกโครเมียมเนี่ยทองเหลืองชุบโครเมียมเนี่ยแน่นอนขัดไม่ได้ฮะ ถ้าขัดปุ๊บมันก็จะหลุดลอกบางลงเป็นรอยขนแมว สแตนเลสเนี่ยเขาจะมีลายครับ ถ้าเป็น สามศูนย์สี่ แบบด้านอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นลายของมัน ถ้าเราใช้กระดาษทรายขัดตามลายมันนะฮะ มันก็จะไม่ดูแตกต่าง ผมเลยตัดสินใจซื้อเป็นเจ้าตัวสแตนเลสนะครับ วันนี้ผมซื้อเจ้าตัว rain shower มาก็เลยเอามาติดตั้งให้ท่านผู้ชมดูเผื่อแบบท่านผู้ชมแบบไม่เคยเห็นรุ่นนี้เนาะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดู เดี๋ยวผมไปติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวฝักบัวเก่าของอเมริกันเสียไปละ อันนี้ก็เลยใช้เป็นตัวถูกนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นของอเมริกัน มันก็เป็นโครเมียม แต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ ก็ตอนนี้มันก็เก่าละ แล้วก็น็อตที่เขาให้มาก็เป็นน็อตธรรมดาเนาะ ข้างในมันก็เป็นสนิมละ ก็เดี๋ยวจะมาวัดนะฮะ
So what the? So what the hell? What are you waiting for now? And what the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone.
ครับเป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ผมติดตั้งเจ้าตัว Rain Shower ของ VRH นะครับผมก็ถ้าตัวที่ผมใช้เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทถึง หกพัน เนาะแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็น ตัว rain shower ที่มันจานใหญ่ๆครับผมประมาณ ยี่สิบห้า เซนตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ สิบเก้าจุดหก เซนแต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยอยู่ ยี่สิบห้า ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องดูนะครับผมว่าน้ำของเราเนี่ยมีแรงดันมากน้อยแค่ไหนบางครั้งแรงดันน้ำของเรามันบาร์ไม่เยอะอย่างเงี้ยครับผมมันก็อาจจะทำให้น้ำที่ออกมามันจะไม่แรงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมซื้อมาไม่ใหญ่เพราะว่าน้ำผมยังไม่ค่อยแรงมากเพราะว่าใช้ปั๊มแบบตัวเล็กธรรมดาครับผมคือตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยมันสามารถปรับก้มเงยได้นะครับพอเวลาปรับก้มเงยเนี่ยมันสามารถทำให้ตัวฝักบัวด้านบนอ่ะมันสามารถออกมาได้เยอะขึ้นสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็วัสดุดีครับผมแล้วก็อะไหล่ต่างๆภายในก็ให้มาดีไม่ว่าจะเป็นน็อตสแตนเลสเองปุ๊กพลาสติกตัวหนอนเนาะก็ให้แบบมาตรฐานดีมันรู้สึกถึงความมีน้ำหนักแล้วก็รู้สึกถึงวัสดุที่มันหนาแข็งแรงนะครับผมก็ลองไปเลือกหากันละกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่กำลังมองหา Rain Shower อยู่ละกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ